กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ หนูมีเรื่องจะถามว่าถ้าหนูจะมีรักในวัยเรียนจะผิดมากไหมคะ
ต่อคำถามนี้พระอาจารย์ก็ขอตอบว่าผิดมากถ้าริรักแล้วลืมเรียน ผิดน้อยถ้าใช้ความรักเป็นแรงจูงใจให้ใฝ่เรียนมากยิ่งขึ้น ธรรมชาติอันเป็นธรรมดาของมนุษย์ก็คือตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นปุถุชนคนมีกิเลสตราบนั้นเราจะยังไม่สามารถสลัดกิเลสพื้นฐานของมนุษย์อันได้แก่ความโลภความโกรธ ความหลงหรือความรักได้ ฉะนั้นในฐานะที่เป็นปุถุชนทุกคนที่ยังคงมีกิเลสอยู่ในเรือนใจก็สามารถที่จะตกหลุมรักด้วยกันได้ทั้งหมดทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามเมื่อตกหลุมรักแล้วก็ไม่ควรจะตกหลุมนั้นลึกเกินไปจนกระทั่งความรักเข้าตาทำให้ตาบอดหลงลืมเหตุผลและความเหมาะความควรทั้งหมดทั้งสิ้น หลักสายกลางในเรื่องนี้มีอยู่ง่ายๆก็คือทุกครั้งที่มีความรักก็ขอให้รักด้วยสมองอย่าให้รักจนขึ้นสมองก็แล้วกันคมธรรมประจำวันนี้ก็คืออย่ารักจนเสียการเรียนอย่าวนเวียนแต่เรื่องความรัก
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ